ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้ารกๆ ค่อนข้างยาวเลยฮะหญ้า ตรงนี้ <coughs> ใช้รถ ตัดหญ้าฮะ รถไถตัดหญ้าเป็นรถพรวนดินนะครับ ต่อหัวตัดหญ้าได้ครับ นี่หัวตัดหญ้า ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตใส่หัวตัดหญ้าสักแป๊บนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ ใส่พาน ก็ ตัวล็อกครับ ล็อก ขั้นตอนใส่ก็ไม่ยากนะครับ ใช้สายพานนำไปก่อน นี้ย่อนไปต้องขยับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น ใบตัดของมันนะครับ สามารถหุบเข้าหุบออกได้ ไม่เป็นอันตราย พอมันโดนอะไรแข็งๆก็จะตีเข้าอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับ พอเหวี่ยงแรงๆมันก็ จะกางออกมาทำให้ตัดหญ้าได้ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น รถตัดหญ้าที่สามารถตัดหญ้าได้เร็วกว่าใช้เครื่องตัด ใช้เครื่องธรรมดานี่แหละครับ ตัด เร็วกว่าประมาณ10เท่านะครับ มีอยู่3เกียร์ เกียร์1เกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์ถอยหลัง เกียร์ว่างแล้วก็เกียร์ถอยหลังครับ เป็น เครื่องยนต์ 6.5 แรงครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดดูฮะ แล้วเราจะใช้นะครับ ให้เร่งเครื่องนิดนึง หรือว่ามันจะได้ไม่ดับครับแล้วก็ ใส่ ก็ตัดได้เลยครับ หลัง น้องเราตัด ประมาณนี้เลยครับ ครับก็จบกันแล้วครับสำหรับการรีวิวการใช้รถตัดหญ้านะครับ โดยรวมๆแล้ว ก็ดีนะครับ ตัดไวตัดเร็ว ข้อเสียนะครับ เจอพวกเนี่ยเหมาะ พอเจอพวกลูกมะพร้าว พวกทางมะพร้าวอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้ จัดการให้ดีนะครับ มันก็จะแบบ จะตีแล้วมันชอบติดนะฮะ ใบตัดหญ้าอาจจะบินได้นะครับ ทางที่ดีควร เก็บทางมะพร้าวลูกมะพร้าวอะไรพวกนี้นะฮะ เก็บขึ้นกองกองรวมกันไว้ให้หมดเลยฮะ จะได้ไม่มีสิ่งกีดขวางจะได้ตัดสบายๆครับ หรือท่านใดที่มีสวน ราบๆเรียบๆไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมาะมากเลยฮะ ตัดไวตัดเร็ว เร็วกว่าใช้เครื่อง ตัดหญ้าธรรมดาถึง10 เท่านะฮะ ครับรถไถรุ่นนี้มีชื่อว่า tazawa นะฮะ 6.5 แรง ตัวรถราคาประมาณราคา 19,000 บาทฮะ ส่วน ใบตัดหญ้าคู่นี้นะฮะ มันมีแบบจานเดียวกับจานคู่ อันนี้จานคู่ฮะ จานคู่ ราคา 6,000 ประมาณ 6,000 ฮะ ส่วนใบเดียวผมไม่แน่ใจฮะผมซื้อมานานแล้ว นี่ครับ มีล้อพรวนดินด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวว่างๆไว้เราเอามารีวิวกันใหม่นะฮะ ครับทางนี้รีวิว รถไถตัดหญ้า tazawa นะฮะ ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณมากๆครับครับ สุดท้ายฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ครับ สวัสดีครับ